สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ะทุกคนจ้าแม่จังพามากินแกงไตปลาให้เก่าแล้วจ้ะแต่ว่าใส่เส้นอูด้งค่ะทุกคน แกงไตปลาใส่เส้นอูด้งเส้นอูด้งน้องมะลิจังต้มแล้วบ่กินนะคะจะได้เนาะมาค่ะแม่ก็เลยจัดการเลยค่ะ แม่ใส่ผักได้เลยค่ะทุกคนใส่แตงซับ อันนี้ กะหล่ำด้วยแล้วก็มะระด้วยค่ะ นี่จ้ะมาเลยค่ะ อุ่นหน่อยเลยค่ะ เอาใส่ของฟิตไปเนาะ เห็นหมอใหญ่ๆนี่ค่ะทุกคนจ้ะดูเส้นค่ะ เก็บของเรือของลูกกินค่ะ <laughs> เสียดาย เฮ็ดหม้อใหญ่เนาะมันก็ใส่ซองฟิตไว้เนาะ ให้กินเท่ากับมาอุ่นนะคะเนาะ โอ้ ค่ะ เอาเพื่อเก้าค่ะ ใส่ตรงฟิตไว้กับแซ่บเพื่อเก้า <laughs> ร้อนจ้ะทุกคนจ้ะ อากาศร้อน แต่บ่ออกเลยจ้ะแต่มันเอาไหม ตัวเดียวมันมือมันขึ้น <laughs> มันเต้นเข้าตาเลย มันเข้าตาบ่เป็นทาเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ เอาบ่หมด น้ำมันน้ำ ค่ะ น้ำข้าวปุ้นเนาะ เส้นโซเม็งค่ะ เส้นโซเม็งคือเก่าหั่นล่ะ เม็งข้าวปุ้นญี่ปุ่นเนาะ น้ำซุป น้ำแกง นี่จ้ะ ได้ราดหมด เอาถ้วยพด นี่กินกับโซเม็งหรือเส้นขนมจีนค่อยเข้ากันนะ เส้นน้อยแล้วบัดนี้ ใส่ตีนไก่ก็สิแซ่บเลยเนาะ ต้มตีนไก่เปื่อยๆ หั่น เอาล่ะพี่น้องเอ้ย เหงื่อหยดปิงๆ อยู่นี่ มันเผ็ด มันเผ็ดๆ อากาศก็ร้อนเลย คำใดก็แซ่บคำนั้นจ้ะ ยกซด อันนี้ต้องยกซด ยกซด เอาตามา ให้ผักหลายๆ เพื่อมาจ้าทุกคนจ้า อิ่มหลายแซ่บหลาย น้ำจักหน่อยเนาะ ตัวนั้นตอนปลา เอาแกงไตปลาแห้งมาแกะ มาตอนปลาหลายๆ มันก็ดีๆ แล้วจ้ะ บ่ไหวเลย ลงผิดหัวนี่ ยกถ้วยเลยค่ะ แซ่บ แซ่บแฮง ทำไมคะ จุ๊บ อ๋อ บ่พลาดค่ะ มันคำนะจ๊ะ ไม่ได้บักแตง อิ่มแล้วจ้ะทุกคนจ้า มาดีคือเก่าค่ะ แซ่บคือเก่าค่ะ คลิปนี้แม่จันก็ขอตัวก่อนนะคะทุกคนจ้า โอ้ ทั้งกินทั้งแซ่บทั้งฮ้อน นี่เหี่ยออกมาแล้วค่ะ นี่เหี่ย ไขมันละลายค่ะทุกคนจ้า คลิปนี้แม่จันขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนจ้าที่รับชมค่ะ ผิดพลาดประการใดแม่จันก็ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนจ้า บ๊ายบายค่ะ